ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่วันนี้พบกับนายเออะเมซอนนะครับ วันนี้เรามีรายการไหนนะครับ รายการอะไรมาแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันดีกว่า มา อย่ามัวแต่โม้เลยดีกว่าครับ มาเปิดกันเลยนะครับ ว่ากล่องนี้จะมีอะไร นะครับ น่าตื่นตาตื่นใจเป็นรายการไหนนะครับ สายอะไรยังไงนะครับ เป็นรายการพระ วัตถุมงคล เครื่องรางอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เปิดดูเลย เปิดดูเลยครับ เป็นรายการไหน อะไรยังไงครับ เป็นรายการไหน อะไรยังไงครับเนี่ยมีลองมาเรียบร้อยอย่างดีอ่ะ เป็นรายการนี้ครับ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นด้วยกัน เป็นรายการหยัง <laughs> นะครับมา ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีครับ ตามสไตล์ นะครับ เป็นรายการพระหรือเป็นรายการวัตถุมงคลอะไรเอ่ย มาร่วมลุ้นด้วยกัน อ่ะเปิดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาเป็นอะไรยังไง นี่นะครับ เป็นนะครับ อะไรเนี่ย กุมารทองคนอง ทรัพย์ทวีโชค หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ นี่ได้มา2รุ่นอ่ะเปิดโชว์เลย เปิดโชว์เลย เปิดโชว์เลย มาลูกพ่ออยู่กับพ่อนะ ชื่อน้องอะไรดีอ่ะเดี๋ยวเปิดมาก่อน เดี๋ยวขอดูสีก่อนนะเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อให้นะ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อให้ มาเปิดกันครับ รุ่นนี้เป็นอะไร ท่านผู้ชมสายหมูไม่ควรพลาดนะ ควรเก็บไว้บูชาไว้ซะหน่อยนะ สักลุ้นสองลุ้นนะครับ นี่ กุมารทองรุ่นคนอง ทรัพย์ทวีโชค โอ้โห คนองทรัพย์เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายการแรก เปิดมา โอ้โห เฮ้ย โอ้ตกใจ นึกว่ารายการที่ 1.1 นั่น 1.1 นี่เนื้อเงินเลยนะ โอ้ย เลขอะไรครับเนี่ย เลขอะไรครับ มีใครชอบไหมสายมูอย่างนี้โหต้องไปซื้อหวยไป นะครับ30เลขโค้ด30นี่ น่าจะเห็นนะ 30นะทุกคนนี่ตอกแบบนี้อุดมวลสารแบบนี้นะ อุดมวลสารแบบนี้นะนี่น้อง ชื่อน้องอะไรดีอันนี้ต้องมีคำว่าเงินแน่แหละน้องคนนี้ ลูกพ่ออยู่กับพ่อลูกนี่มาอยู่กับนายเออะเมซอน ช่วยพ่อ ขายผ้าได้เยอะๆนะลูก <laughs> โอ้ยนี่ครับนี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับน่าเอ้ยน่ารักนะ น่ารักดีนะ ชื่อน้องอะไรดีอะ ชื่อน้องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวน้อง นี่ที่เอามาส่องลุ้นนี่เพื่อให้น้องเขามีเพื่อนนะให้น้องเขามีเพื่อนกันนะเดี๋ยวมาดูนะครับ มาทั้งงวดนี้เจ๋งจริงถูกหวยนะถูกหวย แล้วซื้ออะไรให้ดีอ่ะซื้อของเล่นให้แล้วกันซื้อของเล่นซื้อน้ำซื้อขนมให้กินแล้วกันนะ ซื้อของเล่นซื้อน้ำซื้อขนมให้กินแล้วกันมาดูอีกรุ่นนึงครับว่าเป็นรายการไหนรายการอะไรนะครับ ถ้าเกิดถูกหวยฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะดูดิว่านายเอถูกหวยเปล่า <laughs> นะครับปกติไม่ค่อยซื้ออยู่แล้วนะครับมา ซื้อหน่อยละกันนะครับ คนองทรัพย์ทวีโชค หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับมาดูอีกรุ่นหนึ่งเป็นเนื้ออะไรรายการไหนอะไรยังไงโอ้โหเป็นซาตินครับ รายการที่เท่าไหร่เอ่ยเฮ้ยรายการที่6รายการที่6รายการต้นๆนะเนี่ย นะครับ โอ้เป็นซาตินโหต้องมีทองกับเงินแหละนะครับ สององค์นี้ต้องมีทองกับเงินแหละ ชื่อน้องอะไรดี เลขโค้ดเดี๋ยวมาดูหน่อย เขาพิมพ์ว่าพอครับ พอนี่เนื้ออะไรอะทองทิพย์เหรอ ทองทิพย์บอกโอ้เลขโค้ด2หลักด้วย เลข15ครับทุกคนว่าเลขสวยนะครับไปเสี่ยงดวงได้เลยเนี่ย ลูกพ่อนะครับให้พ่อถูกหวยนะแล้วเดี๋ยว พ่อซื้อขนมเลี้ยงนะลูกนะซื้อขนมซื้อน้ำ <laughs> นะครับมารายการที่6นะครับนี่พอพาน นะครับน่าจะเป็น ทองทิพย์อะเนาะพอพานอะเนาะทองทิพย์นี่น่ารักดีนะ เอาไปทำยังไงดีอะเอาไปทำยังไงดีได้บูชาเอาไปใส่กำไลแบบนี้ได้ไหม เอาไปใส่กำไลแบบนี้เนาะ เป็นกุมารเงินกุมารทองเรียกทรัพย์เนาะ ชื่อเงินทองขนองฤทธิ์ไหม ชื่อเงินทองขนองฤทธิ์ไหม น้องเงินน้องทองอ่ะนี่น้องเงินนี่น้องทอง อ่ะ ชื่อน้องเงินอ่ะเท่เปล่านะครับ น้องอะไรเดีย น้อง อะไรดี พี่ FC ช่วยตั้งชื่อให้หน่อย <laughs> นะครับพี่ FC ช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยทั้งสองตนนี้นะครับมาอยู่กับพ่อนะลูกนะใครสนใจรายการไหนอะไรยังไงอยากสอบถามนายเออะเมซอนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่ตามช่องทางด้านล่าง ใต้คลิปวิดีโอนะครับลองทักทายเข้ามาละกันนะครับนี่2รายการนี้สวยน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะครับรายการที่11กับรายการที่6โอ้น่ารักน่ารักนะครับ นี่นะครับเป็นเขาบอกว่าเป็นกุมารทองเทพนะไม่มีผลเสียนะไม่มีผลเสียกับการเช่าบูชานะครับไม่ได้ให้โทษนะ ให้พุทธคุณอย่างเดียวนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนี่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ครับ ปี 2564 นะวันนี้ก็ วันที่ 13โอ้เปิดวันแรงซะด้วยนะครับวันเสาร์ที่ 13นะครับเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2564 ครับวันนี้นี่2รายการนี้นะ ไม่รู้ว่ายังจะมีลุ้นอยู่หรือเปล่านะก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับถ้าใครชอบรายการนี้นะครับใครตามหาสายมูนะครับนี่กุมารน่ารักน่ารักกุมารทองเทพน่ารักน่ารักแบบนี้ใครชอบก็นะครับลองทักทายกันเข้ามาดูแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวไปขอคิดชื่อก่อนนะครับ ชื่อ โอ้โหนึกไม่ออกนะครับนึกไม่ออกว่าตั้งชื่อน้องเขาว่าอะไรดีอ่ะโอเคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับก็ใครอยากตั้งชื่อให้น้องนะ ก็ คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้วกันเนาะ คอมเมนต์กันไว้นะอ่ะส่วนวันนี้นะครับผมนายเออะเมซอนก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีใบรายการเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยเนาะสำหรับรายการนี้นะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจไว้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับให้พี่ได้ดูรายการสวยๆโอ้รายการนี้น่ารักเนาะน่ารักทั้งสองอ่ะดูดิ ดูยืนนี่เป็นไง อ๋อน่ารักนะน่ารักเขาพิมพ์ออกมาน่ารักดีนะครับกุมาร มีจุกดูน่ารักดี นะครับดูเอาเรื่องนะเนี่ยดูเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> โอเคไม่รู้ว่าคืนนี้จะวิ่งกันคึกหรือเปล่าลองดูแล้วกันนะเดี๋ยวขอหวยสักงวดหนึ่งทำแม่นโป๊ะเชเนี่ยแสดงว่าประสบการณ์เขาเรียกว่ารุ่นประสบการณ์โอเคงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ